สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้น้ำขึ้นครับ มื้อคืนนี่ฝนตก น้ำนี่เหลืองแดงเลยครับ น้ำป่า อันนั้นกระชังดักปลามันไหล น้ำมันพัดออกมาครับ ปกติมันสิอยู่ตรงนั้นครับ มีลุงเพิ่นมายกยออยู่ตรงนั้นครับ ฝั่งทางนั้น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาบ่ครับ โอ้ ได้อยู่ตัวละครับนะ ได้ปลาขาว ได้กี่ตัวละลุง ยกนานหรือยังครับนี่ มายกนานหรือยัง ยังไม่นาน เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นได้จักโตครับ โอ้ ได้หลายตัวแล้วนี่ กี่ตัวเนี่ย สี่ห้าตัว
ห้าตัว
ได้แล้ว ได้ต้ม ได้ลาบแล้วเนี่ย มายกคนเดียวเนี่ยนะ เที่ยวนี้คนมายกไม่เยอะเนาะ เขาไปยกฝั่งไหนครับ อ๋อ ไปยกฝั่งนู้น แสดงว่าฝั่งนู้นนะปลาเยอะ เดี๋ยวต้องไปดูแล้ว นับน้ำขึ้น เพิ่งขึ้นมามื้อเช้านี่แหละครับ ตื่นขึ้นมาก็เห็นน้ำมันขึ้นแล้วครับ น้ำขึ้นหลาย ลุงยกขึ้นอีกแล้ว เข้าไหม ไม่เข้า เป็นวิถีชาวบ้านแถวนี้แหละครับ เวลาฝนตกน้ำขึ้นก็มายกยอ ก่อนหน้านั้นผมก็เคยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ แถวนี้ เมื่อเดือนที่แล้วนี่ เขาก็มายกตรงนี้ แถวนี้แหละครับ เขามายกกัน แต่ว่าเที่ยวนี้ปลามันบ่ค่อยเข้า ปลามันไปไหนหมดอะลุง หรือว่ามันยังไม่มา ตอนนี้ก็ยังครึมๆอยู่นั่นนี่ครับ ยังมืดยังครึมอยู่ ติดบ่ บ่ติด เดี๋ยวสิรอลุ้นไปกับลุงอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะไปลองขอลุงเพิ่นยกเบิ่งครับว่าผมจะยกขึ้นบ่ เดี๋ยวไปยกลองเบิ่งครับ ครั้งแรกเลยครับที่จะยกนี่ครับ ไหนลุงผมลองยกดูซิว่ามันยกได้ไหม
หนักนะ
หนักนะ ทำแบบนี้ใช่ไหม
เออหนึ่งสองสาม
โอ้หมานไหมโอ้ยหมานด้วยหมานด้วยได้ปลาด้วย เออ ยกได้ปลาด้วย ยกทีเดียวก็ได้แล้ว ใช่ไหมล่ะ โอ้ สู้ลุงไม่ได้เลย
มันหนักเหรอ
นะ
มันหนัก
เออไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้ยอย่างหนักเลยครับ มันอันใหญ่ด้วย แต่ก็ยกทีเดียวก็ได้ปลาให้ลุงแล้วตัวหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งลุงเพิ่นยกยอต่อครับว่าเพิ่นสิได้เพิ่มบ่เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นปลาเพิ่มบ่ครับ ได้เพิ่มกี่ตัวลุง ได้หลายตัวแล้วนี่ เออได้หลายแล้วเนี่ย ได้เพิ่มมาอีกหลายตัวเลย ผมไปแค่แป๊บเดียวเอง
รอบนึง
ไปดูฝั่งนู้นเขายกมาไง
ได้ไหม
ฝั่งนู้นเขาได้อยู่ได้ปลาตองได้ปลาอะไร ฝั่งบ้านดุงฝั่งนู้นอ่ะ ได้พวกปลาตองอ่ะ ฝั่งนู้น มาลุ้นดูซิว่ามันจะเข้าไหม ไม่เข้าเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ เพราะว่ามัน ยกยังไม่นานเลย ได้ลาบแล้ว